นี้จะมานำเสนอ โครงงานเรื่องการตอนกิ่งมะกรูดนะคะ
ทำยังไงบ้างจ๊ะ
เราก่อนอื่นเราต้องเลือก กิ่งที่เหมาะสมก่อน ไม่เลือกกิ่งเล็กเกินไปแล้วก็ใหญ่เกินไปนะคะ เลือกกิ่งพอประมาณและปานกลางค่ะ แล้วจากนั้นเราก็คว้านกิ่ง ทั้งบนและล่างให้ห่างประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วจากนั้นขูดเนื้อเยื่อเจริญออก แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวที่บ้านเรามีนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ สามถึงสี่ คืน แล้วก็เอามาครอบ กับกิ่งที่ ขูดไว้นะคะ จากนั้นก็ดูเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วก็รากจะออกตามเวลาค่ะ
ดูหน่อยครับ ที่ทำแล้ว ขั้นตอนนะครับ แกะพลาสติก
เปิดแก้เลยได้ก็
สังเกตว่ามีรากหรือเปล่านะครับ สังเกตว่ามีรากหรือเปล่า
ครูขาระวังที่ล้อหนูแก้เลยได้ก็
มีรากจริงสักสองถึงสามราก
อย่าเซ็กทีละคน
ได้ก็คะได้แหละ
เดี๋ยวคนเสือมา
อย่าเซ็กทีละคน
แก้เลยนะครูขา
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
ครูขาเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาหนูแก้ท่าหน่อย
ผู้ขายยันนี่เราไปได้
นี่จะได้โฟครับ
อ่าเดี๋ยวนะฮะ
หนึ่งไปส่งหาว่าแม่อยู่ที่ไหนเดียว
อ่า แกะพลาสติกออกนะจ๊ะ
อยู่ในห้องอยู่หลังหลังตู้
ตัดข้างล่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ข้างล่างใต้กิ่งมา
ยิ้มค่ะ
อ่า มีรากไหมจ๊ะ ขอดูหน่อย
โอ้มีรากอยู่
หายากเหลือเกิน เดี๋ยวอันที่มีรากเยอะๆมาโชว์หน่อยนะ
โปไปโปกันได้อาจารย์
อ่าต่อไป
ครูคนนี้หักนะ
ฝังลงในดิน สักครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ปักให้ตรงกลางแล้วก็กลบได้เลย
ครับผม
กดเบาๆนะฮะ
ครับ
ของเปิ้ลแก้มบ่ได้ว่ะ
นี่ใช้เลย
จ้า
คนบ่จีได้คูดเนื้อเยื่อเจริญ
ครูขาทายคนเดียวแหละ
ถ่ายหลายๆคนนะจ๊ะ
ทายหนูหีอี
จ้า
เฮ้ยจอร์ดี้
อ่า
มีกล้าไหม
อีแผมอันหนึ่งอยู่นี่เด้อ
อ่า แล้วก็กดเบาๆนะครับ
มีส่งแล้ว
กดอีกนิดนึง
เออห่างฮักเหรอ
นั่น นั่น ต้องค่อยๆนะจ๊ะ
นี่ไงครู
นั่นแหละ รากมันหลุดออก
รัดดิน
ค่อยๆหน่อย ค่อยๆหน่อย จะเสียหาย
มาบน
อ่า
ใช่ปะ
หนึ่งกิ่งนะจ๊ะ อ่า ต่อไป
เองแกนี่
อ่า จากนั้น
โอ้แล้วก็พูดจะได้
ขุดลงครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ
เอียเนาะ เปิดต่อฮัสนีได้ก่อน
นี่รากของชมพู่นะครับเต็มเลย
เจ้าครูบันทึกวิดีโอยังยังวะ
อ่า
ครูมันบอกโคตรว่ะ
อ่าแกะเลยนะครับแกะอย่าให้รากฉีกนะครับรากขาดนะ กบเบาๆ จ้ะ ถ้ารากขาดก็ ไม่ได้ผลนะจ๊ะ
รวมแซ่อ่ะ
เลยครับ
ดินแบบกุ้มมาครู
อ่า ใส่เลยครับใส่เลย ตอนนี้ครู
แกะเนี่ยบอกจะย้อนเธอ
ผู้ขาของเปิ้ลเนี่ยนี่ไง
ปาด
อืม
โอ้ยกาตู้
เอาละ
ของเปิ้ลเนี่ย
โอเค
ดินแบบกุ้มมาสู
เอาดินนี่ก็ได้
สวยจังนะ
มาเข้า
มาแล้วดูดีมาก ภรรยาสวยละ อีหาเก็ตเลยคุยตู่แท้จะเอาต้นลำไยต้นทองนี่แหน่ต้นหนึ่ง
ผู้ขาหนูเอาดินของ